बारह पैंतालीस का टाइम हो रहा है और मैं उस ओए!
ชายหญิงคู่นี้จะบุกไปสำรวจยังรางรถไฟที่ตั้งอยู่ในเขตชนบทอันน่ากลัว แต่ก็คงไม่เหงานัก เพราะเขามีทั้งแฟนและทีมงานมาด้วย โดยเขาได้รับรูปถ่ายบางอย่างมาจากแฟนคลับคนหนึ่งของเขา ซึ่งเธอเป็นผู้หญิง และได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเขาว่า ในขณะที่เธอกำลังปั่นจักรยานไปตามทางรถไฟ ก็ได้เห็นผีผู้หญิงตนนี้ ปรากฏตัวขึ้นมา เลยอยากจะขอให้เขามาช่วยตรวจสอบเรื่องลึกลับนี้ให้ดูหน่อย ว่าจะใช่ผีจริงๆแบบที่เธอคิดหรือไม่ ทั้งสองคนคู่รักไม่รอช้า รีบเดินสำรวจไปทั่วบริเวณนั้นทันที ระหว่างนั้นเอง พวกเขาก็ได้เจอกับเศษซากสิ่งของที่หล่นอยู่เต็มพื้นไปหมด เขาตัดสินใจจะลอดตัวเข้าไปที่ใต้รางรถไฟเพื่อตามหาผีสาว และพยายามใช้เครื่อง spirit box เพื่อตรวจจับสัญญาณ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะได้ผลนะครับ เพราะสัญญาณกระพริบถี่มาก ใกล้กันนั้นแฟนสาวของเขาก็ได้พบเจอกับไม้กางเขนขนาดใหญ่ที่วางอยู่บนพื้น ทั้งสองคนคิดว่าไม้กางเขนนี้ต้องมีนัยยะอะไรสักอย่างแอบแฝงอยู่
Gente.
การสำรวจยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆ แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่พบเจอกับผีสาวดังกล่าว จึงได้ท้อใจและพากันเดินออกมาจากบริเวณนั้น แต่ในขณะนั้นเอง ช่วงที่พวกเขากำลังพูดคุยกัน จู่ๆก็ได้มีบางสิ่งปรากฏตัวขึ้น ที่ด้านหลังของชายหนุ่มนะครับ ดูจากลักษณะแล้ว คนคนนั้นก็ดูคล้ายกับผู้หญิงในรูปที่พวกเขาได้เห็นไป แต่พอเข้าไปใกล้ๆ สิ่งนั้นก็ได้หายตัวไปทันที
Se sente alguma coisa.
ระหว่างที่ชายหนุ่มคนนี้กำลังขับรถกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ช่วงหนึ่งก็จะต้องผ่านสุสานเก่าแห่งหนึ่ง แถวนั้นเป็นจุดที่เขาไม่เคยชอบเลย เมื่อเขาขับรถไป สายตาของเขาก็ได้เห็นบางสิ่งที่ตอนนี้ยืนขวางถนนอยู่ โดยสิ่งนั้นคือผู้หญิงชุดขาวกำลังเดินอยู่ข้างถนน เขาพยายามชะลอรถและขับรถเข้าไปใกล้ๆเธอเพื่อที่จะถามไถ่เผื่อว่าต้องการความช่วยเหลืออะไรแบบนั้น แต่เมื่อเข้าไปใกล้มากขึ้นแล้ว เห็นว่าท่าทางของเธอน่ากลัว เขาจึงเปลี่ยนใจและถอยรถในทันที ทันใดนั้น เธอเองก็เริ่มตามเข้ามาใกล้รถมากขึ้น และเมื่อชายหนุ่มถอยมาห่างได้ระยะหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นก็เบี่ยงทิศทางไป ด้วยความดื้อรั้นของชายคนนี้ เขาจึงได้ขับรถเข้าไปดูใกล้ๆเธออีกครั้ง เพราะอยากจะรู้ให้ได้ว่าเธอคนนี้คือผีหรือคนกันแน่ ก่อนที่หญิงคนนั้นจะส่งเสียงกรีดร้อง และไล่ชายหนุ่มออกไปอีกรอบ เรียกว่าถ้าไม่ทำแบบนี้ เขาก็อาจจะไม่เลิกตอแยกับเธอนะครับ แต่ก็ยังสงสัยอยู่ว่าเธอเป็นคนหรือผีกันแน่ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง โดยเป็นคลิปที่บันทึกได้จากกล้องวงจรปิดของห้างนะครับ เมื่อจู่ๆรถเข็นคันหนึ่งได้เกิดการเคลื่อนที่แปลกๆ เลื่อนไปตรงนั้นที เลื่อนมาตรงนี้ที ทั้งๆที่ไม่มีใครสักคนอยู่ใกล้กับมัน และสุดท้ายรถเข็นคันนี้ก็ได้เคลื่อนหายเข้าไปในความมืด สร้างความขวัญผวาให้กับเหล่าพนักงานที่กำลังดูกล้องวงจรปิดเป็นอย่างมาก พวกเขาเลยสันนิษฐานกันว่ารถเข็นคันนี้อาจจะถูกลมพัด หรือไม่ก็ถูกวิญญาณที่อยู่แถวนั้น เข็นเล่นไปมาแบบนี้ก็เป็นได้ คุณผู้ชมคิดว่าเป็นแบบไหนครับ เจ้าของบ้านหลังนี้ได้ยินเสียงกุกกักดังมาจากชั้นล่างของบ้าน เขาจึงได้เดินออกมาจากห้องเพื่อที่จะลงไปตรวจเช็คดู แต่ระหว่างนั้นเขาก็มีความรู้สึกว่ากำลังมีบางอย่างพยายามที่จะเข้ามาในห้องของเขาให้ได้ ชายคนนี้จึงได้หยุดชะงักและหันไปมองที่ห้องนอน เขาได้สังเกตเห็นว่ามีเงาสีดำที่อยู่หลังผ้าม่าน แต่ก็ระบุลักษณะชัดเจนไม่ได้ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรกันแน่ สักพักอะไรดังกล่าวที่ว่าก็ได้กระโดดลงมาจากหน้าต่าง แล้วก็มุดตัวเข้าไปใต้เตียง หากเป็นแบบนี้แล้ว คืนนี้เขาคงไม่กล้านอนแล้วนะครับ
Okay, there he is in the window again.
หญิงสาวที่เป็นเจ้าของคลิปวิดีโอนี้ เธอรู้สึกได้ว่าในทุกๆคืนจะมีชายคนหนึ่งมายืนจ้องมองเธอจากข้างนอกหน้าต่างเสมอ ซึ่งทำให้เธอหลอนและหวาดกลัวอยู่มาก ถึงแม้จะมีแฟนหนุ่มอยู่เคียงข้างกายก็ตาม แต่เวลาเรียกเขาตื่นขึ้นมาดูทีไร สิ่งนั้นก็ได้หายไปแล้วทุกที ซึ่งคืนนี้ก็เป็นเช่นเดียวกับแบบนั้น เมื่อชายปริศนาได้เดินมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ แล้วก็มาหยุดอยู่ตรงที่บานหน้าต่างของเธอ จากนั้นก็ได้จ้องมองเข้ามาในบ้าน ชายคนนั้นยืนนิ่งอยู่แบบนี้ เป็นช่วงเวลานานพอสมควร ก่อนที่จะเดินออกไปจากบริเวณดังกล่าว เหมือนกับว่าไม่เคยเกิดอะไรขึ้น แต่ก็ไม่รู้ถึงจุดประสงค์ของเขา ทิ้งแต่ความสงสัยให้กับผู้หญิงผู้เป็นเจ้าของบ้าน ว่าชายคนนี้มันเป็นใคร เป็นผี ปีศาจ หรือ stalker ที่คอยติดตามตัวเธอมา โอมกำลังขับรถไปตามทางของถนนสายหนึ่งเพราะเขาได้รับแจ้งมาว่ามีชาวบ้านพบเห็นบางสิ่งที่ไม่แน่ใจว่าเป็นผีหรือตัวอะไรจึงอยากจะให้โอมช่วยไปพิสูจน์ความจริงดู ถึงแม้ถนนสายนี้จะห่างไกลจากตัวเมืองแต่ก็ยังพอมีรถผ่านไปมาอยู่บ้างเมื่อขับรถไปได้สักระยะหนึ่งโอมก็ได้สังเกตเห็นถึงหุ่นตัวหนึ่งที่ตั้งไว้ข้างทางและพอขยับไปได้อีกสักระยะเขาก็พบกับหุ่นตัวเดิม เจออะไรแบบนี้ก็คงทำให้ต้องคิดกันบ้างนะครับซึ่งดูเหมือนว่าหุ่นตัวนั้นจะตามโอมไปตลอดทางเพราะมันได้ปรากฏตัวต่อหน้าของเขาอีกครั้งคราวนี้โอมตัดสินใจที่จะลงจากรถแล้วก็ไปดูมันแต่เมื่อลงไปแล้วเขาก็ไม่พบเห็นหุ่นตัวนั้นอีกเลย
अरे यार ये देखो, इस तरफ रोड बंद है, ये रही वो डम्मी। अरे यार शिट।
เขาได้กลับขึ้นมาบนรถและพยายามพูดสรุปให้คนดูแต่ระหว่างนั้นเขาก็ต้องผวาอย่างสุดขีดเมื่อหุ่นตัวนี้ได้นั่งอยู่ตรงเบาะหลังของเขาเห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจและรีบวิ่งลงมาจากรถในทันที ซึ่งพอกลับไปดูอีกครั้งหุ่นตัวนั้นก็ได้หายไปแล้ว
पैंतालीस का टाइम हो रहा है और मैं उस ओए!
पैंतालीस का टाइम हो रहा है और मैं उस
คลิปวิดีโอนี้ได้มาจากชายคนหนึ่งที่เจ้าตัวได้ไปเดินเที่ยวป่าในยามค่ำคืนแล้วก็ได้เห็นอะไรแปลกๆจึงได้นำโทรศัพท์มือถือมาบันทึกวิดีโอไว้โดยสิ่งที่เจ้าของคลิปได้เห็นนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างสูงใหญ่ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในไทยก็คงจะเดาได้ว่าเป็นเปรตซึ่งขาของมันก็ดูลีบเล็กและมีเล็บที่ยาวแหลมคม เมื่อมันได้เห็นเขาจึงได้พยายามเดินไล่ตาม แน่นอนว่าชายหนุ่มเริ่มวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตเช่นกันแต่เหมือนว่าเขาเองจะหนีสัตว์ประหลาดตัวนี้ไม่พ้นจึงถูกมันจับตัวเอาไว้เมื่อได้เห็นใบหน้าชัดๆแล้วมันก็ดูแปลกประหลาดและน่ากลัวเป็นอย่างมากก่อนที่เจ้าตัวนี้จะทำท่าเหมือนว่าอยากจะกินเจ้าของคลิปแล้ววิดีโอก็ได้ถูกตัดจบเพียงเท่านี้ซึ่งนี่คือสิ่งที่นักท่องเที่ยวคนอื่นมาพบเจอแล้วก็นำไปให้กับเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ คลิปวิดีโอนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่าไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น ของศิลปินด้านความงามชาวญี่ปุ่น นามว่าอิชิฮาระซาโตมิ และเหตุการณ์เหนือธรรมชาติก็ได้เกิดขึ้นระหว่างที่พวกเขากำลังถ่ายทำกัน เมื่อจู่ๆได้มีมือของใครบางคนที่ยื่นออกมาจากข้างหลังของหญิงสาว แล้วมือนั้นก็ได้จับขาของเธอเอาไว้ ซึ่งดูแล้วเธอก็คงไม่รู้สึกตัว พอสังเกตให้ชัดขึ้น ก็จะเห็นได้ว่ามีรูปร่างของใครบางคนที่นั่งอยู่ด้านหลังของเธออีกด้วย แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะผ่านมานานมากแล้ว แต่ผู้คนก็ยังวิเคราะห์กันถึงสิ่งที่เกิดขึ้น บางก็ว่าเป็นมือผี บางก็ว่าเป็นมือของทีมงาน แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครให้คำตอบที่ชัดเจนได้ คุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือแค่การจัดฉาก หนุ่มสุดหล่อคนนี้มีฉายาว่าเรดฟ็อกนักล่าผีมือฉกาจซึ่งวันนี้เขาจะทำการล่าท้าผีในบ้านของตนเอง หลังจากที่เจ้าตัวรู้สึกว่าการไปล่าผีในครั้งล่าสุด น่าจะมีอะไรบางอย่างติดตามเขากลับมาบ้านด้วย เพราะเขามักจะได้ยินเสียงแปลกๆ และบางครั้งสิ่งของก็ร่วงลงพื้นอย่างไม่ทราบสาเหตุ โดยชายหนุ่มได้ตั้งกล้องไว้ตามมุมต่างๆภายในบ้าน และใช้ชีวิตทำกิจการประจำวันตามปกติ ระหว่างนั้นเองก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น เมื่อมีเงาดำของใครบางคนแวบผ่านประตูไปอย่างน่าขนลุก ต่อมาขณะที่ชายคนนี้นั่งพัก เขาก็ได้ยินเสียงเคาะบางอย่างดังไปทั่วบ้าน พร้อมกับเงาผีปรากฏตัวขึ้นในกระจกที่ตั้งอยู่ข้างหลังของชายหนุ่ม จากนั้นเพียงไม่นาน ช่วงที่เขากำลังจะไปอาบน้ำ รูปร่างสีดำนั้นก็ได้ปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งคราวนี้ก็ดูเด่นชัดมากขึ้นกว่าเดิม ตกกลางดึก เหมือนว่าผีตัวนี้จะอาละวาดไม่เลิก เพราะได้ทำการโพโตไกส์จนทำให้โอปป้านอนแทบจะไม่หลับ ทั้งการขยับเสื้อ การเปิดไฟเอง การโยกย้ายเข้าของ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเหล่านั้น ก็ทำให้เขาคนนี้ถึงกับนั่งเครียด และไม่รู้ว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นกับบ้านหลังนี้กันแน่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ